สวัสดีค่ะ หายไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็วันนี้จะมาอาบอกเคล็ดลับการ รักษารอยแผลเป็น โดยเฉพาะรอยแผลเป็นจากสิวนะคะ อย่างนี้สิวหายไปได้สักพักหนึ่งแต่ว่ายังทิ้งรอยไว้อยู่นะคะ เราจะมีวิธีลัดในการรักษารอยเหล่านี้ให้ หายได้เร็วขึ้น อุปกรณ์ก็มี ครีมลดริ้วรอย ลดจุดด่างดำอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญคือ เจลแนวอะไรเอ่ย สกอตเทป สาม เอ็ม ที่ใช้แปะผ้าก๊อซนะคะ ที่มีขายทั่วไปตามร้านขายยา สิบ บาท ยี่สิบ บาท แบบนี้เนาะ ขั้นตอนก็คือใช้ครีมลดจุดด่างดำอะไรก็ได้ค่ะ สมุดอีก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ ที่เราใช้อยู่นะคะ ในปริมาณที่ ประมาณพอดีกับความกว้างของจุดด่างดำของเรารอยสิวของเรารอยแผลเป็นของเรานะคะ ก็โปะเข้าไปแบบนี้ ใช้คำว่าโปะนะคะ ไม่ใช่ทานะ เสร็จแล้วก็ ตัดสกอตเทป สาม เอ็ม ออกมา ความยาวพอสมควรแบบนี้ แล้วก็ แปะทาบเข้าไปเบาๆ ไม่ต้องกดบริเวณที่เราทาครีมไม่ต้องกดนะคะ กดแค่ส่วนหัวกับส่วนท้าย ถ้าเกิดกลัวว่าจะเลื่อนหลุด ก็ อีกชั้นหนึ่ง แปะส่วนทางกันนะคะ เป็นกากบาทแบบนี้ เนาะ อันนี้ใช้ทำเฉพาะก่อนนอนนะคะ เพราะคงไม่มีใครกล้าออกจากบ้านไปแบบนี้เนาะ ก็ทำแบบนี้ก่อนนอนทุกวัน อันนี้ก็คือทาครีมบำรุงอย่างอื่นเรียบร้อยแล้ว หลังจากทาเราทาครีมบำรุงปกตินะคะ ก็ทำแบบนี้บริเวณที่มี รอยสิวเนาะ สำหรับครีมก็ไม่ค่อยมีอะค่ะ สำหรับคนที่มี สี่ห้า จุดก็อาจจะทำ สี่ห้า จุดตามที่เรามีเลย ก็ใช้สมูทอีก็ได้ผลดีค่ะ ตอนนี้ก็อันนี้เป็นเจลแต้มจุดด่างดำตัวใหม่ที่ใช้อยู่ก็ลองดูก็ได้ผลดีเลยทีเดียวค่ะ ก็รู้สึกว่าหายเร็วกว่าเดิมจากปกติที่แบบเราใช้ทาหรือแต้มปกตินะคะ คือ มันก็เขาเรียกว่าอะไรร่นระยะเวลาในการรักษาก็คือมัน ปรับสีให้ใกล้เคียงกับสีผิวปกติของเราได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ยังไงก็ไปลองทำกันดูได้ผลยังไงก็มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย